อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะพามากิน ร้านยอดลาบเป็ดอุดรนะตรงพระรามเก้า ซอยพระรามเก้าสี่สิบเก้านะตรงมอเอแบกนะ ร้านเก่าแก่เมื่อก่อนเรามานี่ร้านยังเป็นเป็นบ้านหลังเดียวเองนะร้านอยู่ในบ้านแต่ตอนนี้โอ้โห รู้สึกใหญ่โต อาหารสดๆนะอาหารสดๆทะเลซีฟู้ดก็มีลาอาลาบอีสานก็มีฟิวชั่นก็มีอ่ะปลาดูกัน นี่เห็นป้ายละโอเค อ่านี่นะเดินเลาะกำแพงมาในร้านเขา อ่า ห้องแอร์ก็มีห้อง อ่า อ่ามาถึงแล้วนี่ป้าย ยอดลาบเป็ดอุดรนะ เดี๋ยวไปดูว่าสดๆขนาดไหนปลาเป็นๆมีป่ะ อ่านี่ ปลาช่อนนาอะไรอย่างนี้นะหอยซีฟู้ด โอ้นี่เป็นๆเห็นไหมในบ่อเลย อันนี้แมงดา อันนี้หอยแครง เป็นๆอ่าเมนูแนะนำ ลองนะเดี๋ยวสั่งสั่งมาแล้วนะ สั่งอะไรไปบ้างแม่ อันนี้เมนู ประมาณนี้แหละอ่ะ นี่ กุ้งเต้นกุ้งเต้น หากินยาก อ่ะประมาณนี้ มาก็เลือกเอาเองหอยนางรมมี แล้วก็พง กุ้ง อาหารมาแล้วนะอันนี้อะไรเราสั่งอะไรไปบ้างแม่
กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลาอันนี้ก้อย ก้อยทูน่านะเอาดูให้ชัดๆนี่อันนี้ก้อย ก้อยปลาทูน่านะไม่ใช่ก้อยเนื้อนะอันนี้กุ้งแช่ อันนี้ส้มตำอันนี้นี่อันนี้อร่อยสุดมากินอันนี้เลย กุ้งเต้นกุ้งเต้นนะอ่ากระโดดดองๆเลยอ่ะอ่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวกินข้าวก่อนเด้อ ยังไงแม่อร่อยไหม อร่อยหมดทุกอย่างเลยเนาะ
นี่ผมชอบกุ้งเต้น
ไหนไหนพี่ชอบไหนลูก
กุ้งเต้น
โอ้โห
เฮ้ยกระดิ่งในปาก
กินกุ้งเต้นเป็นด้วยเหรอ เก่งเก่งไม่เต้นแล้วแหละตอนรู้สึก อ่ากินข้าวกันเดี๋ยวกลับโรงแรม อ่าเรียบร้อย หมดเกลี้ยงเหลือแต่ผักนะจ๊ะ ส้มตรงส้มตำ <laughs> ไม่เหลือกุ้งตรงกุ้งเต้น
เอาละค่ะ
อ่าแม่ปิดคลิปให้หน่อยสิ
ไปแล้วนะคะอย่าลืมวินวินเที่ยวเก่งจังกันด้วยนะคะ ค่ะ
อ่าหมดเกลี้ยง